ถอยง่ายขึ้นนะคุณผู้ชม ดีมากเลยใส่อันนี้มา ก็สำหรับใครจะไปติดตั้งเพิ่มก็ไม่ต้องแล้วนะครับเขาใส่มาให้เรียบร้อยละมีเส้นกะระยะให้ด้วยเห็นไหม กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมมาพบกับเซลล์ต้นที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคุณผู้ชมก็ถ้าใครสนใจอยากสอบถามข้อมูลทักเพจผมได้เลยนะครับพิมพ์ว่าเซลล์ต้นอีซูซุโคราชใน Facebook นะครับแล้วมันจะขึ้นรูปโปรไฟล์มาให้ดูนะครับมันจะขึ้นมา2อันให้ดูเลือกเอาอันเสื้อสีเทานะครับแล้วทักผมเข้ามานะฮะคุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้นะต้องบอกว่ามี FC หลายท่านถามกันมาเยอะมากเลยครับว่าเซลล์ต้นถ้าผมจะใส่ยาง255/50แล้วไม่โหลดรถมันจะสวยไหมมันระยะห่างซุ้มล้อมันจะประมาณไหนนะก็พอดีวันนี้เหมาะเจาะเลยมีลูกค้านะฮะทำรถสเปคนี้พอดีนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าถ้าทำสเต็ปประมาณนี้ที่ไม่โหลดไม่ต้องดัดแปลงเนี่ยความหล่อความสวยมันจะเป็นยังไงนะฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยคุณผู้ชม
นี่ครับเลย
เช้าๆกับหมอกหนาๆนะฮะคุณผู้ชมคันนี้เป็นเจ้าตัวเกรด SDA 2023 นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยราคารถรุ่นนี้นะ 635,000 บาทนะครับตอนนี้มีให้เลือกอยู่3สีถ้าเป็นสีเทาแลมโบหรือบรอนเงินนะฮะก็บวกราคาเพิ่มเข้าไปอีก 7,000 เป็น 642,000 นะครับคุณผู้ชมแล้วต้องบอกว่าใครที่สนใจรถแคปอยู่ตอนนี้นะปีนี้ต้นปีมาเนี่ยส่วนลดเยอะมากนะครับดาวหมื่นกว่าบาทพร้อมแม็กแต่งออกรถสบายๆง่ายๆเรื่องคนค้ำนี่ไม่ยากเลยคุณผู้ชมดู ขึ้นอยู่กับอาชีพเราเลยนะฮะ สำหรับตัวนี้ด้านหน้านะครับคุณผู้ชมกระจังหน้าด้านบนเป็นสีดำด้านล่างสีเทามีไฟ หน้ามาให้นะครับถ้าไม่มีจะขับยังไง <laughs> นะไฟหน้าเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับคุณผู้ชมนี่แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างมีช่องสำหรับรองรับการติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็นี่สำหรับคันนี้นะคุณผู้ชม ใครที่ไม่ชอบล้อกระทะเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะส่วนน้อยต้องบอกว่าส่วนน้อยที่จะใส่ล้อกระทะละกันนะทุกวันนี้เนาะอย่างนั้นก็ต้องมีเปลี่ยนแม็กแหละเพื่อความสวยงามของรถนะครับ สำหรับสเปคคันนี้ผมให้ดูข้างๆก่อนนะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมองว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะครับก็คือต้องบอกเลยว่าเนี่ย ถ้าเรานะครับไม่โหลดนะ รูปทรงจะอยู่ประมาณนี้นะครับความสูงอาจจะสูงกว่าขนาดล้อกระทะหรือล้อเดิมนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมแต่ระยะห่างของซุ้มล้อเนี่ยมันห่างพอสมควรนะมันห่างพอสมควรเนี่ยอย่างข้างหลังอ่ะจะห่างเยอะกว่าด้านหน้านิดนึงนะครับถามว่าดูสวยไหมต้องบอกว่าแล้วแต่คนมองบางคนบอกเอ้ยแบบนี้ก็ได้นี่เราเน้นแค่ใส่ล้อเข้าไปเพื่อให้มันทดแทนล้อกระทะแต่บางท่านบอกว่าเฮ้ยมันสูงไปมันต้องโหลดนิดนึงอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับแต่ถามว่าถ้าสเปคแบบนี้ นะครับถ้าเราจะโหลดให้สวยสักนิดนึงถ้ามุมมองผมนะหน้า1หลัง2ครับ เน้นข้างหลังให้มันลงมานิดนึงนะครับแล้วมันจะดูทรงสวยกว่าแต่ถามว่าการไม่โหลดคือช่วงล่างไม่ต้องดัดแปลงยังไงพวกช่วงล่างก็ ใช้งานได้ยาวนานกว่านะครับ สำหรับแม็กคันนี้เป็นใบพัดนะครับงาน Emotion นะครับก็เป็นสีดำ ขอบสีแดงนะครับคุณผู้ชมเห็นไหม นี่งาน Emotion เบอร์ยางก็25550นะครับแน่นอนระยะห่างซุ้มล้อเนี่ย เกิน1ฝ่ามือแน่นอนขนาดฝ่ามือผมใหญ่ๆนะเกินแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เกรด S เนี่ยเขาให้ดิสเบรกหน้ามานะคุณผู้ชมมีเบรก ABS มีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกให้ด้วยฉะนั้นในเรื่องของความปลอดภัยนะการเบรกนะครับความมั่นใจ คุณผู้ชมมั่นใจได้เลยว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับ สำหรับล้อหลังนะครับใช้สเปคเดียวกันนะครับ25550ถามว่าแบบนี้ใช้สเปคเดียวกันแบบนี้ดีไหมจริงๆผมแนะนำนะดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเวลาที่เรา สลับล้อสลับยาง เมื่อถึงเวลาถึงรอบอ่ะเขาไม่ต้องถอดยางกับล้อเราเพราะล้อมันเท่ากันยางมันเท่ากันเขาโยกล้อไปไว้ฝั่งนู้นอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับซึ่งไม่ต้องถอดล้อถอดยางให้ยุ่งยากนะครับและอย่างหนึ่งยางเราใช้เป็นเบอร์เดียวกันด้วยนะครับนี่ ในส่วนของด้านท้ายนะครับเกรดตัว S เนี่ยไฟท้ายนะครับเขาจะให้เป็นเจ้าตัว โคมไฟแบบปกตินะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนะนี่เห็นไหม เป็นหลอดฮาโลเจนทั้งหมด นี่ แล้วก็มือเปิดด้านท้ายนะครับจะมีกล้องถอยมาให้นะครับคุณผู้ชม เห็นไหมมีกล้องถอยมาให้นะส่วนรูตรงนี้ไม่ใช่รูกุญแจเพื่อเสียบล็อกฝาท้ายอะไรนะครับมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันทำมาเฉยๆคิดว่าอนาคตน่าจะมี นะครับอาจจะเป็นปีต่อไปหรือเปล่าก็ต้องรอดูแต่ผมคิดว่าต้องทำแหละเพราะว่าเขาทำ วัสดุมันมารอกันขนาดนี้แล้วเนาะ นี่ ช่วงล่างด้านหลังครับ นะครับเดิมๆนะครับสำหรับแหนบเนี่ย ในรุ่นของตัวแคปน่ะเขาจะมีแหนบมาทั้งหมด5แผ่นนะเมื่อนับรวมกันทั้งหมดนะเพราะว่าต้องบอกว่าแคปเนี่ยเขาจะทำมาเผื่อในเรื่องของการบรรทุกสำหรับคนที่เอาไปใช้รถในเชิงพาณิชย์ด้วยนะครับแหนบก็จะมีเยอะกว่าพวก4ประตูนะครับ2แผ่นเพราะว่า4ประตูเนี่ยจะมีทั้งหมด5แผ่นเอ้ย3แผ่นนะครับแคปอันนี้มี5แผ่นนะครับเพื่อให้การบรรทุกได้ด้วยนะครับ เปิดเข้ามาที่ภายในนะคุณผู้ชมนี่ นะครับแผงประตูก็บุนุ่มมาให้นะครับให้การใช้งานมันดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้า นะครับเบาะผ้าเดินด้ายสีขาวแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ นะฮะ นั่งสบายแน่นอนคือผมบอกเลยนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ถามว่า ระหว่างเบาะผ้ากับเบาะหนัง นะครับอันไหนนิ่มกว่า ส่วนตัวผมชอบเบาะผ้าในเรื่องของความนั่งสบายนะผมชอบเบาะผ้า แต่เบาะหนังอ่ะจะได้เปรียบในเรื่องของการดูแลนะครับอันนั้นดีกว่านะครับง่ายกว่า นะครับและที่สำคัญนี่ ในตัว 2023 SDA นะฮะเขาจะมีวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมาให้นะครับพร้อมกับตัวหน้าจอ 7 นิ้วคุณผู้ชมที่เมื่อต้นคลิปผมถอยหลังให้ดูนะครับเขาก็จะมีเส้นกะระยะมีอะไรให้หมดนะครับโดยจอตัวนี้เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับฉะนั้นไม่ต้องเปลี่ยนจอแล้วแต่ถ้าถามว่าใครอยากดู YouTube ที่เป็นจอ Android นะฮะอันนี้ยังไม่ใช่ระบบตัวนั้นนะครับอันนี้จะเป็นจอแบบปกตินะครับที่สามารถเชื่อมต่อ โทรศัพท์ Android Auto หรือ Apple CarPlay ได้แต่ยังไม่ได้เป็นจอ Android โดยตรงนะคุณผู้ชม นี่ครับเกียร์ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา นะครับ6เกียร์เดินหน้านะครับ1เกียร์ถอยหลังแล้วก็อีก1เกียร์ว่างนะครับคุณผู้ชม สำหรับเกรด S แบบนี้นะฮะคุณผู้ชมต้องบอกว่าในปัจจุบันนะนอกจากสีที่มีให้เลือก3สีแล้วเนี่ย เขามีให้เลือก2เกียร์ด้วยนะครับ 1.9S เนี่ยจะเลือกได้ทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับแล้วถ้าใครอยากเอาไปบรรทุกหนักทุกวันนี้ต้องบอกว่ารถแคปเอาไปทำแบบบรรทุกหนักกันเยอะมากก็ใช้เป็นเครื่อง 3,000 ก็ได้นะครับผมมีเครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาให้เลือกนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะก็ทักมาสอบถามได้เลยแต่ถ้าแบบนี้นะคุณผู้ชมตอนนี้10,000 กว่าบาทมาเลยครับ ท่านใดบอกว่าโอ๊ยผมอยากเก็บเงินดาวน์เยอะ ก็ได้แต่ท่านใดบอกว่าเอ้ยผมแบบ อยากได้รถแล้วมาเลยครับกำเงิน10,000 กว่าบาทออกรถได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวทำให้ดู <laughs> นะครับคุณผู้ชมโอเคครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะเซลต้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้เซลต้นรีวิวอะไรสงสัยการใช้งานตรงไหนคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวทำคลิปให้ดูครับผมสวัสดีครับ